สำหรับคนที่อยากทำฟันปลอมทั้งปากนะคะ ต้องบอกก่อนว่าฟันปลอมเนี่ยหมอโอเคยทำไปในคลิปต่อก่อนหน้านี้แล้วว่าฟันปลอมเนี่ยจะมีสองแบบนะหลักๆเลยคือฟันปลอมถอดได้ กับฟันปลอมติดแน่น วันนี้หมอโอจะมาอธิบายในส่วนของฟันปลอมถอดได้นะคะ ฟันปลอมถอดได้มันก็จะมีบางใส่บางซี่ แล้วก็ใส่ทั้งปากคำว่าทั้งปากก็คือ ที่กรณีเรามีฟันเหลือน้อยกว่าห้าซี่ อย่างเช่นฟันบนแล้วมีฟันที่เหลืออยู่น้อยกว่าห้าซี่นะ ฟันปลอมที่ใส่จะเรียกฟันปลอมทั้งปากนะคะ ทีนี้มีเหมือน หลายๆคนนะคะถามหมอโอบอกว่าฟันปลอมทั้งปากในสมมติว่าฟันล่างมีครบทำแต่ข้างบนได้ไหมอันนี้ได้นะคะ หรือทำแต่ข้างล่างกรณีที่ฟันบนมีครบได้ไหมได้ แต่ถ้า มีอีกกรณีหนึ่งที่ถามหมอโอมาแล้วอยากจะทำแค่ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง อย่างเช่นข้างล่างฟันก็ไม่มีหลายซี่เลยไม่มีฟันกรามมีแต่ฟันข้างหน้าเท่านั้น ส่วนฟันบนนี่เป็นฟันปลอมทั้งปาก ในเคสที่กรณีที่ฟันฟันเหลือน้อยแล้วกันเนาะทั้งข้างบนและข้างล่างอะค่ะหมอโออยากอธิบายว่าการทำฟันปลอมชิ้นใดชิ้นหนึ่งเนี่ย มันไม่สามารถเอามาใช้งานได้จริง คือไม่สามารถเอามาเคี้ยวได้ เพราะว่าการใส่ฟันปลอมเนี่ยมันต้องเป็นการขบกันระหว่างฟันบนกับฟันล่าง เพื่อช่วยในการเคี้ยวอาหารถูกไหมคะ ถ้าเรามีอันเดียวแล้วข้างล่างไม่มีฟันเลย มันก็จะลอยไม่รู้จะเคี้ยวกับขบกับอะไร ดังนั้นถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ใช้งานได้ไหม ก็น่าจะไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าเราไม่มีคู่สบข้างล่าง คือบางคนก็บอกว่าอยากจะเอามาใส่ให้สวยๆเฉยๆก็สมมุติว่าเราทำไปให้ใส่สวยๆเฉยๆแต่เรามีแต่ฟันหน้า หมอโออยากให้นึกถึงไม้กระดานหกอะค่ะที่เวลาเรานั่งแบบ balance เนาะ ถ้าเรามีแต่ฟันหน้าพอเรากัดอะค่ะฟันปลอมกัดแต่ข้างหน้านะไม่มีข้างหลังเป็นตัว balance ไม่มีตัวข้างหลังเหมือน เหมือนให้มันเสมอกันนะคะพอเรากัดแต่ข้างหน้าปั๊บฟันปลอมก็จะกระดก นะคะดังนั้นการทำชิ้นเดียวหมอโอยอมรับว่าโอเคมันจะทำให้รูปหน้าของเราเติมเต็มดูสวยขึ้น แต่ในขณะเดียวกันการที่เราจะไป ใช้งานคืออย่างเช่นเราใส่ปั๊บแล้วเราต้องไปทานข้าวนอกบ้านหรือต้องไปหรือการพูดก็ตามฟันก็จะมีการกระทบกัน เมื่อฟันล่างกระทบกับฟันปลอมชิ้นบนเพียงชิ้นเดียวเนี่ยมันจะทำให้ฟันปลอมกระดก ทีนี้หมอโอมองว่าพอกระดกปั๊บอะค่ะฟันปลอมก็จะดูเหมือนหลวม แล้วก็ต้องใช้ริมฝีปากประคองแล้วก็จะพูดเหมือนลักษณะก็จะคล้ายคนอมอะไรเอาไว้ ดังนั้นถ้าหมอโอแนะนำอะค่ะการทำฟันปลอมนะถ้าเรามีฟัน ครบบนล่างโอเคไม่เป็นไรทำชิ้นเดียวได้แต่ถ้าเรามี ฟันน้อยกว่าห้าซี่ทั้งบนหรือล่างหรือข้างล่างก็มีฟันไม่ครบและจะทำแค่ข้างบนอย่างเดียวอันนี้หมอโอบอกว่าไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถทำและไปใช้งานได้จริงนะเดี๋ยวคราวหน้าหมอโอจะมาทำคลิปเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับฟันปลอมให้นะคะสำหรับวันนี้หมอโอก็ มาอธิบายนะว่าฟันปลอม เนี่ยทำแค่ชิ้นเดียวได้ไหม เนาะหมอก็คงจะทราบไปแล้วว่าทำได้ แต่มันใช้งานไม่ได้จริงดังนั้นหมอโอ๋เลยไม่แนะนำนะคะ แนะนำให้เวลาทำอะค่ะถ้าเราถอนฟันไปก็คือให้ทำบนล่างพร้อมกันดีกว่า จะได้นอกจากหนึ่งสวย สองบุค ช่วยเรื่องบุคลิกภาพแล้วยังสามารถใช้งานได้จริงในการใช้รับประทานอาหารนะคะ วันนี้หมอโอ๋ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ